สมัยนั้นพวกท่านจึงไม่เสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอันเกิดแต่ความพยายามแรงกล้า พวกท่านนั้นเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอันเกิดแต่ความเพียรเองทีเดียว ย่อมเชื่อผิดไปเพราะอวิชชา คือความไม่รู้ เพราะความหลงว่าบุคคลเรานี้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขก็ดี เป็นทุกข์ก็ดี มิใช่ทุกข์ก็ดี มิใช่สุขก็ดี ข้อนั้นทั้งหมด เป็นเพราะเหตุแห่งกรรมที่ตนทำไว้ในกาลก่อน และเพราะว่าหมดกรรมเก่าด้วยตบะ และเพราะไม่ทำกรรมใหม่ กระแสแห่งกรรมต่อไปก็ไม่มี เพราะกระแสแห่งกรรมต่อไปไม่มีก็สิ้นกรรม เพราะสิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ เพราะสิ้นทุกข์ก็สิ้นเวทนา เพราะสิ้นเวทนา ทุกข์ทั้งปวงก็สูญสิ้นไปดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรามีถ้อยคำและความเห็นแม้อย่างนี้แล จึงไม่เล็งเห็นการโต้ตอบถ้อยคำและความเห็นชอบด้วยเหตุอะไรอะไรในพวกนิครน ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวกับพวกนิครนนั้นต่อไปอีกอย่างนี้ว่า ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญข้อความนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้ หรือว่ากรรมใดเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในอนาคต ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด พวกนิครนนั้นกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ ข้อนี้หามิได้เลย และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้ หรือว่ากรรมใดเป็นของให้ผลในอนาคต ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลในปัจจุบัน ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้เป็นนิครนทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญข้อความนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้ หรือว่ากรรมใดเป็นของให้ผลเป็นสุข ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้ หรือว่ากรรมใดเป็นของให้ผลเป็นทุกข์ ของกรรมนั้น จงเป็นของให้ผลเป็นสุขด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญข้อความนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลเสร็จสิ้นแล้ว ขอกรรมนั้นอย่าพึงให้ผลเสร็จสิ้นด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลยังไม่เสร็จสิ้น ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลเสร็จสิ้นด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญข้อความนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้ หรือว่า กรรมใดเป็นของให้ผลมาก ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลน้อย ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด และพวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้ หรือว่ากรรมใดเป็นของให้ผลน้อย ขอกรรมนั้นจงเป็นของให้ผลมาก ด้วยความพยายามหรือด้วยความเพียรเถิด ท่านผู้เป็นนิครนถ์ทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญข้อความนั้นเป็นไฉน พวกท่านจะพึงปรารถนาได้ดังนี้ หรือว่ากรรมใดเป็นของให้ผล